ชื่อน้ำพิพัฒน์นะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี พื้นฐานครอบครัวก็ค่อนข้างมีฐานะที่ค่อนข้างจะยากจน เพราะว่า อยู่กับแม่สองคนพ่อทิ้งไปตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็ จบการศึกษาปริญญาตรีจากราชภัฏราชภัฏสวนสุนันทา ก็ตอนเป็นเด็กเนี่ยความฝันสูงสุดอยากจะเป็นซูเปอร์แมน wanna be a superman นะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยอยากเป็นทหาร แต่พอโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็อยากเป็นนักบินนะครับ แต่ว่าพอได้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 มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศสักระยะหนึ่งเนี่ยได้ไปเจอโลกกว้าง ก็รู้สึกว่าความฝันเราเริ่มเปลี่ยนไป ตอนนี้มีความฝันสูงสุดในชีวิตก็คืออยากรวย มีเพื่อนคนหนึ่งชวนเข้ามานะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยพอฟังไปแล้วเริ่มทำมันมันเริ่มสนุกแล้วมันเริ่มตอบโจทย์ว่าเอ๊ะมันน่าจะทำให้ ให้เรารวยได้นะ มันมันค่อนข้างที่จะแบบ เออมันมัน มันมันเหมือนว่าเรามีความฝันแล้วอันเนี้ยมันเป็นทางที่เดินไปหาความฝันเราได้ รวยแล้วอยากจะทำอะไรโอ้โหหลายอย่างเลยครับ list มาก็พูด สามสี่ วันก็ไม่จบแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่างแรกก็คือว่า มันมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปมตั้งแต่เด็กๆคือเราเราเกิดมาในฐานะที่ยากจนเราไม่ค่อยมีไม่มีนั่นไม่มีนี่ไม่มีนู่นอะไรก็ว่าไปแต่ทีเนี้ยพอพอเราได้ได้ทำงานแล้วเริ่มเริ่มได้ตังค์เริ่มได้เงินปุ๊บเราก็อยากจะเอาไปซื้อความสุขของเราซึ่งความสุขเราเนี่ยไม่ใช่สิ่งของอย่างเดียวแต่ว่าบางทีอยากจะพาคนที่เรารักไปเที่ยวในที่ที่ดีๆซื้อของดีๆให้คนที่เรารักบ้างเป็นเป็นการเขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเองแล้วก็มันมันมันตอบแทนความเป็นคนของเราอะว่าแบบเฮ้ย เราสามารถมอบความสุขให้คนอื่นได้ด้วยนะ บางคนบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่สำหรับผมคิดว่า ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องต้องต้องแลกมาด้วยเงินหรือเปล่า อืม เราก็คนนะเนาะมันก็ต้องมีท้อบ้างมี มีเหนื่อยบ้างมีมีเฟลบ้างอะไรก็ว่าไปแต่ว่า ปกติของเราเนี่ยคนทั่วไปเวลาเฟลเราก็เข้าวัดสวดมนต์ถูกไหม มันก็รู้สึกจิตใจเบิกบานแจ่มใสแล้วก็กลับมามีพลังมีความเชื่ออีกครั้งเหมือนกันสำหรับผมแล้วเนี่ยบีฮิปผมคิดว่ามันก็เหมือนกับศาสนานะครับออฟฟิศตามจังหวัดต่างๆก็เหมือน สถานที่ปฏิบัติธรรมเหล่าผู้นำคือนักบุญแล้วก็ working group ของพวกเขาเนี่ยก็คือ บทสวดมนต์ที่ทำให้เรากล่อมเกลาจิตใจแล้วก็อารมณ์ว่าให้พลังกับเราอะครับมันมันต้องใช้มากกว่าความเชื่อแต่มันต้องใช้ถึงถึงขั้นที่เรียกว่าศรัทธา มากกว่า ดีขึ้นมากเพราะว่าจากจากคนที่ไม่เคยมีอะไรมาก่อนเป็นเด็กเขาเรียกว่าอะไรอะเด็กกะเลวราชแล้วกันเพราะว่าสมัยก่อนผมก็ ไม่ได้มีไม่ได้คิดจะมีอนาคตอะไรขนาดนี้ก็ทำงานหาเงินไปวันๆก็พอแต่พอเริ่มมาอยู่ในบีฮิปเราเริ่ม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 ทำเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเราเองเริ่มแบบว่า มีมีสิ่งตอบแทนแต่แรกเงินก็ไม่ได้เยอะมากหลักหมื่นบาทสองหมื่นสามหมื่นเริ่มเป็นแสนเริ่มแบบเออเราซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นตอนเด็กๆไม่เคยมีทีวีที่บ้านตอนเด็กๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพื่อนดูทีวีกันเราเราไม่ได้ดูทีวีแต่ข้างบ้านมีเด็กผู้หญิงเขาดูเซเลอร์มูนเราเป็นผู้ชายเพื่อนไปโรงเรียนคุยเรื่องดราก้อนบอลแซดกันเรา ตัวแทนดวงจันทร์จะลงทันแกเอง คือมันมันก็รู้สึกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพอเราเริ่มมีตังค์เราก็ซื้อทีวีเครื่องแรกมาได้ปุ๊บ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ดูครับตั้งไว้เฉยแต่ว่าก็ก็เริ่มมีหลายๆอย่างพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไม่ใช่พ่อแม่เฉยนะครับแล้วก็ ซื้อรถสปอร์ตนะครับก็ก็ก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยชีวิตมันก็เริ่มเท่ขึ้นเริ่มมีอะไรมากขึ้นแต่ว่าถามว่าพอแค่นี้ไหมมันก็เป็นแค่จุดเล็กๆของชีวิตนะครับชีวิตมันก็ต้องต้องต้องมีอะไรมากกว่านี้อยู่แล้วในสิ่งที่เราฝันนะครับมันได้อะไรเยอะมากอธิบายเป็นคำพูดคง ไม่หมดจริงๆนะครับ